แพรกิติยากิจบำรุงค่ะ ผู้จัดการภาค Victory Double Growth Executive ค่ะ ปัจจุบันเป็นคุณแม่ลูกสองและทำงานประกันชีวิตเป็นงาน full time ค่ะ กว่าจะได้เข้าธุรกิจประกันชีวิต ก่อนหน้านี้แพรเป็นทั้งพนักงานบริษัท คุณครูสอนพิเศษ นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ เจ้าของร้านกาแฟ ขายอาหารเสริม ขายออนไลน์ ทำธุรกิจคอกม้าและอื่นๆอีกมากมาย และเหตุอะไรคะทำไมแพรถึงมาทำธุรกิจประกันชีวิต สาเหตุหนึ่งก็คือ แพรเป็นภรรยาของสามี แพรต้องการที่จะมีรายได้เป็นของตัวเองค่ะ อยากให้ลูกมีความมั่นใจ มีความภูมิใจในตัวเราเอง และอื่นๆ ก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆ แพรทำงานออฟฟิศก็สบายดีอยู่แล้ว แต่บรรยากาศในการทำงานของทีมงานของเรา มันทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเรามาเจอเพื่อนมาประชุม มันไม่เหมือนว่าเราไม่ได้มาทำงานอะไรเลยนะคะ ในขณะเดียวกันไม่ได้ว่าเราเป็นพนักงานออฟฟิศต่างคนต่างมีการแข่งขันต่างๆ มากมาย แต่ว่างานประกันบรรยากาศทุกคนต่างช่วยเหลือกัน ไม่มีอะไรทำให้เราเครียดหรือว่าไม่มีอะไรทำให้เรากังวล แต่ในขณะเดียวกันมันทำให้เรารู้สึกว่าทุกวันที่เรามาทำงาน เหมือนกับเราไม่ได้มาทำงานเลยค่ะ วันนี้อยากที่จะเชิญเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยากจะลองเปิดใจ ลองเข้ามา ลองติดตาม ลองมาทดลองในการใช้ชีวิตอาจจะทำเป็นงานเสริมไปก่อนค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าต้องการที่จะทำอยากมีรายได้เพิ่มขึ้น ค่อยมาทำงานเป็นงาน full time เหมือนแพรก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ